สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องแมวลายหมายเลข7ค่ะ ทุกวันนี้เวลาเราฟังข่าวอาชญากรรม เรามักจะได้ยินข่าวคนทำร้ายกันด้วยสาเหตุที่ฟังแล้ว ก็นึกในใจว่าทำไมคนเราต้องมาตีกัน จนบางครั้งทำร้ายกันจนถึงแก่ชีวิตด้วยสาเหตุบ้าบอแบบนี้ การตีกันด้วยสาเหตุบ้าบอไม่ได้มีแค่ในสมัยนี้ค่ะ แต่ในช่วงศตวรรษที่ 19 มนุษย์ทำสงครามกันยาวนานร้อยวันด้วยเรื่องที่ดูเหมือนบ้าบออย่างสงครามที่เริ่มต้นจากขนมอบ และไม่ได้รบกันฟรุ้งฟริ้งปาเอแคลร์ปาขนมปังใส่กัน แต่รบกันจริงจังด้วยลูกปืน สงครามครั้งแรกระหว่างฝรั่งเศสกับเม็กซิโก หลังสงครามประกาศอิสรภาพของเม็กซิโกในปีคริสต์ศักราช 1810 จนถึงปี 1821 ต่อเนื่องด้วยช่วงปีแรกๆของสาธารณรัฐเม็กซิโกใหม่ และการรับรองเอกราชของเม็กซิโกจากสเปนในปี 1830 การคลังของประเทศเม็กซิโกอยู่ในสถานะติดลบ และเป็นหนี้ยาวนานกับหลายประเทศในยุโรปรวมถึงฝรั่งเศส รัฐบาลและประธานาธิบดีของเม็กซิโกเปลี่ยนไปมาเหมือนเล่นเก้าอี้ดนตรีหาผู้นำใหม่ทุกปี กฎหมายไม่มีความหมายพอที่จะคุ้มครองประชาชน ร้านค้าถูกปล้นถูกรื้อทำลายทรัพย์สิน จะเรียกร้องให้ใครชดใช้ก็ไม่รู้จะเรียกร้องเอากับใครเพราะรัฐบาลเม็กซิโกอ่อนแอและวุ่นวายกับการแย่งชิงอำนาจภายในจนประชาชนถูกลืม ยิ่งเป็นร้านค้าของคนต่างชาติที่มาตั้งถิ่นฐานหรือทำธุรกิจในเม็กซิโกยิ่งดูหมดหนทางเรียกร้องความเป็นธรรม จนกระทั่งร้านขายขนมอบของเมอร์ซิเออร์เรอมองเตลชาวฝรั่งเศสที่ไปเปิดร้านขนมอบที่ย่านทากูบายาบริเวณชานเมืองเม็กซิโกซิตี้ถูกปล้น เขาเล่าว่าร้านถูกทหารท่าทางเมาสุรากลุ่มหนึ่งปล้นเอาทรัพย์สินและขนมอบขนมปังในร้านไปจนเกลี้ยงเรอมองเตลต้องการหาคนรับผิดชอบเรื่องนี้และถ้าเม็กซิโกดูแลเขาไม่ได้เขาในฐานะพลเมืองฝรั่งเศสคนหนึ่งก็ต้องพึ่งประเทศตัวเองนายเรอมองเตลหรือเมอร์ซิเออร์เรอมองเตลจึงยื่นคำร้องต่ออุปทูตฝรั่งเศสเพื่อขอเงินชดเชยและแม้จะใช้เวลายาวนานเกือบ10 ปีเรื่องการปล้นร้านขนมอบครั้งนี้ก็ถึงหูพระเจ้าหลุยส์ฟิลิปที่1แห่งฝรั่งเศสจนได้ และฝรั่งเศสก็เรียกร้องให้รัฐบาลเม็กซิโกรับผิดชอบจ่ายค่าชดเชยเป็นเงินถึง 600,000 เปโซ ซึ่งนับว่าเป็นจำนวนเงินมหาศาลในยามนั้นที่ค่าแรงรับจ้างรายวันในเม็กซิโกอยู่ที่เพียงวันละ1 เปโซเท่านั้น ประธานาธิบดีอนาสตาซิโอ บุสตามันเต้ ผู้นำประเทศเม็กซิโกในเวลานั้นใช้วิธี ไม่มี ไม่หนี และก็ไม่จ่าย รับมือกับข้อเรียกร้องของฝรั่งเศส เพราะกระเป๋าเงินของเม็กซิโกนั้นแบนแต๊แต่ไม่มีเงินจ่ายค่าชดเชยก้อนนี้ลำพังหนี้ของประเทศก็ค้างชำระเจ้าหนี้อยู่แล้ว พระเจ้าหลุยส์ฟิลิปที่หนึ่งก็ทรงโอเค ไม่จ่ายใช่ไหม เริ่มจากไม้นวมแล้วจัดการไม่ได้ เจอไม้แข็งหน่อยแล้วกัน ทรงรับสั่งให้กองเรือฝรั่งเศสภายใต้การนำทัพของพลเรือเอกชาวโบดอง ปิดล้อมท่าเรือของเม็กซิโกทั้งหมดและยึดเมืองท่าเบลากรูสท่าเรือสำคัญที่สุดในอ่าวเม็กซิโก เม็กซิโกประกาศสงคราม ทางเม็กซิโกที่เดิมก็วุ่นวายอยู่แล้ว ตีกันเองก็วุ่นเป็นทุนเดิม ยังจะต้องมารับมือทัพฝรั่งเศสอีก ครั้งนี้ก็เลยต้องพึ่งผู้นำทางทหารเก่าที่เคยลงจากอำนาจ จนไปใช้ชีวิตเกษียณอายุในฟาร์ม ให้กลับมารับหน้าที่ต่อสู้กับฝรั่งเศส อันโตนิโอ โลเปส เดซานตาอันนา อดีตประธานาธิบดีที่ต้องลงจากอำนาจเพราะข้อกล่าวหาที่ว่า เพราะเขานั่นแหละ เม็กซิโกถึงต้องเสียเท็กซัสไป และเขาคือชายผู้เข้ามาเสนอตัวรับมือกับฝรั่งเศส อันโตนิโอ โลเปส เดซานตาอันนา ผู้นำกองกำลังป้องกันเม็กซิโก หยุดกองกำลังขึ้นบกของฝรั่งเศสได้ เม็กซิโกพยายามสู้ แต่ฝรั่งเศสก็สู้กลับ และอย่างที่แมวลายบอกไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าสงครามนี้ถึงจะถูกเรียกว่าสงครามขนมอบ รวมถึงการต่อสู้เริ่มปะทุจากร้านขนมอบถูกปล้นก็จริง แต่ในสมรภูมิไม่ได้ใช้เอแคลร์ใช้ทาร์ตใช้ขนมปังปาใส่กัน แต่ใช้อาวุธครบมือ รวมถึงลูกปืน อันโตนิโอ โลเปส เดซานตาอันนาถูกยิงที่ขาด้วยกระสุนลูกปราย กองทัพเม็กซิโกล่าถอยพ่ายแพ้ แต่อันโตนิโอ โลเปส เดซานตาอันนากลับชนะ เขาเสียขาไปข้างหนึ่ง แต่ได้ใจของชาวเม็กซิโกกลับมา ขาข้างที่ถูกตัดออกของเขาถูกฝังอย่างสมเกียรติ ราวกับว่าขาข้างนั้นคือวีรบุรุษสงคราม การถูกปิดล้อมที่กินเวลายาวนานนับร้อยวัน ในที่สุดเม็กซิโกก็ยอมแพ้ อังกฤษเข้ามาแทรกแซงช่วยเจรจาสันติภาพ เม็กซิโกตกลงจ่ายเงินชดเชยเต็มจำนวน 600,000 เปโซ แบบทยอยผ่อนจ่าย เมื่อลงนามสนธิสัญญาสันติภาพแล้ว กองทัพเรือของฝรั่งเศสก็ถอนกำลังจากเม็กซิโกในวันที่ 9 มีนาคม ปีคริสต์ศักราช 1839 ดูเหมือนเมอร์ซิเออร์เรอมองเตลจะได้รับเงินชดเชยค่าขนมอบสักที แต่มันก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นค่ะ การเงินของเม็กซิโกตึงตัวจริงๆ ไหนจะท่าเรือถูกปิดล้อมหลายเดือนจนขาดรายได้ ไหนจะหนี้ค้างชำระเก่า แถมยังจ่ายเงินไปเยอะในช่วงสงคราม จนแล้วจนรอด ค่าขนมอบก็ไม่ได้สักที จนปีคริสต์ศักราช 1861 หลังการไกล่เกลี่ยยอมจ่ายค่าชดเชยผ่านไปแล้วถึง 22 ปี ฝรั่งเศสเข้าแทรกแซงเม็กซิโกเป็นครั้งที่สองและหนึ่งในเหตุผลของสงครามฝรั่งเศสเม็กซิโกครั้งที่สองนี้ ก็คือการทวงค่าชดเชยขนมอบนั่นเอง สงครามครั้งนี้ซับซ้อนวุ่นวาย ยาวนานกว่า 5 ปี และจบลงด้วยผลลัพธ์ที่ต่างกับครั้งก่อน เม็กซิโกได้รับชัยชนะ และจนกระทั่งจักรวรรดิฝรั่งเศสล่มสลายลงในปีคริสต์ศักราช 1870 เม็กซิโกก็ยังไม่ได้จ่ายค่าขนมอบอยู่ดี สงครามขนมอบนับเป็นหนึ่งในสงครามที่เกิดจากสาเหตุบ้าบอเส้นดี แต่มันก็เป็นเหมือนความขัดแย้งอื่นๆที่เกิดขึ้น มันมีปัญหาอื่นๆอยู่เบื้องหลังเหตุผลที่เอามาอ้างใช้ในการทะเลาะกันหรือการก่อสงคราม ค่าชดเชยร้านขนมอบเป็นเพียงข้ออ้างของฝรั่งเศสที่ใช้ในการลงดาบกับเม็กซิโก นักประวัติศาสตร์มีความเห็นว่าการค้างชำระหนี้ก้อนใหญ่ที่เม็กซิโกติดค้างฝรั่งเศสคือเหตุผลจริงๆ ภายใต้การเรียกร้องค่าชดเชยขนมอบ รวมทั้งฝรั่งเศสต้องการแสดงให้เห็นว่าพลเมืองฝรั่งเศสที่ดำเนินธุรกิจในเม็กซิโกต้องได้รับการปกป้อง หลังร้านค้าของคนฝรั่งเศสหลายร้านถูกปล้น พลเมืองฝรั่งเศสถูกกล่าวหาว่าเป็นโจรสลัดและถูกประหารชีวิต เหตุผลอีกข้อคือฝรั่งเศสซึ่งเป็นพันธมิตรทางการค้ารายใหญ่อันดับ 3 กลับไม่ได้ข้อตกลงทางการค้าที่ดีเทียบเท่าข้อตกลงซึ่งสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรได้รับ เมื่อเมอร์ซิเออร์เรอมองเตลยื่นคำร้องขอเงินชดเชย 60,000 เปโซ ทั้งๆที่ร้านของเขาทั้งหมดมีมูลค่าต่ำกว่า 1,000 เปโซด้วยซ้ำยอดเงินที่ฝรั่งเศสเรียกร้องจึงกลายเป็น 600,000 เปโซ เพื่อใช้ชดเชยร้านค้าอื่นๆที่ได้รับความเสียหายด้วย ดูเหมือนว่าฝรั่งเศสไม่ได้สนใจว่าเม็กซิโกจะจ่ายเงินก้อนนี้ได้หรือไม่ แต่กลับต้องการหาโอกาสรุกรานเพื่อหาทางบรรลุข้อตกลงทางการค้าที่ดีกว่าเดิมมากกว่า และการรุกรานครั้งที่สองก็ไม่ใช่แค่การทวงหนี้ค้างชำระค่าชดเชยขนมอบอีกรอบ แต่เพราะเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่เม็กซิโกอ่อนแอถึงที่สุด ทั้งฝรั่งเศสสเปนและบริเตนใหญ่ต้องการทวงหนี้ก้อนใหญ่ของพวกเขาคืน จักรพรรดินโปเลียนที่ 3 แห่งจักรวรรดิฝรั่งเศสต้องการขยายจักรวรรดิฝรั่งเศสในทวีปอเมริกาอีกครั้ง และโอกาสที่จะทำได้แบบดูคล้ายๆจะชอบธรรมก็คือการจัดการกับเม็กซิโกในช่วงเวลานั้น ชนวนสงครามที่ดูเหมือนจะมาจากเรื่องบ้าบอ กลับไม่ได้บ้าบออย่างที่คิดค่ะ เรื่องเล่าสงครามขนมอบจบลงแล้วค่ะ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ